ติดตามกระดิ่งด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barcode Channel นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวของเล่นของเล่นที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ คือปืนค่ะ อยากเล่นไหมคะ วันนี้นะคะแม่ก็จะเอาปืนมาให้น้องเล่นนะคะ แล้วก็จำลองเหตุการณ์ให้น้องเป็นนายพรานล่าสัตว์นะคะ คุณแม่ก็เตรียมสัตว์ของเล่นของน้องมานะคะ เพื่อให้น้องยิงปืนใส่ค่ะ ดูทดสอบความแม่นของน้องนะคะ ว่าน้องจะยิงปืนแม่นแค่ไหน พร้อมไหมลูก เรามาแกะกันเลยนะคะ อันนี้นะคะมันจะมีเป้ามาให้ด้วยนะคะ ให้น้องยิงเข้าเป้านะคะ ก็มาแกะปืน สิ่งที่เราได้มานะคะ ก็จะมีปืน มีเป้า แล้วก็มีลูกกระสุนสี่ลูกนะคะ
อยากตาย
ยิงให้โดนนะ ยิงให้โดน ยิงมาอะไร ใกล้ขนาดนั้นเลย เหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะคะ ดูนี่ วันนี้คุณแม่ขอจบการรีวิวของเล่นไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ